ลาลิสแต่งงานกันนะ
<coughs> ก็ตามนั้นแหละค่ะ ผู้ชายขอแต่งงาน แต่ว่าเรามาแต่งงานกันในสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้ เราจะเอาตัวรอดในเมืองใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงคะเนี่ย ต้องเผชิญกับความวุ่นวายและเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่ แล้วพวกเราทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาในเมืองพัสติลิวิ่งนะคะ และได้มาเช่าอพาร์ตเมนต์จัสมิน ซึ่งห้องนี้เป็นการแต่งแบบสไตล์ loft แบบที่เคชอบเลย และมีเพื่อนบ้านอย่างครอบครัวบีดาที่เธอเพิ่งคลอดลูกออกมา และนั่นก็ทำให้ฮอร์โมนของเธอเนี่ยก็อาจจะดูขึ้นขึ้นลงลงไปหน่อยลิสเคจะตัวรอดกับการที่มีเงิน 5,000 บาท และต้องใช้จ่ายค่าห้องอาทิตย์ละ 1,000 ได้ยังไง ก็มาติดตามกันเลยนะคะ เคเคทำไมข้างห้องมันเสียงดังแบบเนี้ย
นั่นสิมันทำให้เราอะไม่ได้โรแมนติกกันเลยอะ
เฮ้ยเธอไปจัดการให้หน่อยสิ
ได้เลยงั้นเราแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาไปจัดการให้ เขาโมโหไงออกมาแล้วนี่ไง
เอ้ยเดี๋ยว ทำไมเขาใส่ผ้าขนหนูออกมา
นั่นสิ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย ฉันกำลังดุกดุกดิกดิกกันอยู่เลยอะขัดจังหวะเป็นบ้าเลยแฮะ
คุณเสียงดังมากเกินไปนะครับ มารบกวนพวกผมสองคนนะ
แหมเพิ่งย้ายออกมาก็ทำมาเป็นบ่นนู่นนี่นั่น
คุณทำอะไรก็เกรงใจข้างห้องด้วยนะ อีป้า
เธอดูดิ <laughs> ดูดิ ออกมาใส่ชุดเนี้ยแปลว่าเขาเพิ่งวูฮูกันอยู่อ่ะ เคเคบอกว่านี่ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะ <laughs> เห็นใจกันหน่อยสิ เราต้องแก้เผ็ดนะเนี่ยบ่นถึงเสียงรบกวนดีกว่า มาเดี๋ยว
เราจัดเต็มเลย
ไปเขาเดินไปดูด้วย
Yabba Biba.
มันไม่สนใจที่เธอด่าด้วยซ้ำอ่ะ
มันเหมือนเป็นป้าข้างบ้านเลยอะเขาพูดอะไรไปมันส่ายหน้าใส่เขาหมดเลย
เออได้ดิ แล้วมันก็ไปเธอรู้ปะมันด่าเธอแบบที่เธอด่ามันเลยอ่ะ เนี่ยมันขึ้นตรงเนี้ย
เลยเรียกมันออกมาคุยกับเขาได้ไหมอะเขาอยากบวกอะ
มานี่ ไม่เอาใจเย็นๆเราเพิ่งย้ายกันมาอยู่นะอย่ามีเรื่องกับข้างบ้านเลย
Bullgelna. Storbadu. Falabo. Skunk Glaffin.
เดี๋ยวเขาจะทำให้เธอผ่อนคลายเองนะ
Sombra. Bunkaru. Kanoi Misenafesh.
ดูเธอดิกำหมัดอยู่เลยนะเห็นปะ
Zero.
เขาโมโห
Shipani. Apanor.
มันขัดจังหวะเขาเข้าใจ
เขากำลังจะโรแมนติกอ่ะ
อ่ะเขาจุ๊บแก้มให้รู้สึกดียัง
ขออีกนิดได้ไหม
ขออะไร จะมาหวานกันตรงนี้เลยเหรอหน้าห้องเขาเลยอะนะ
ขอจบอีกนิด ใช่
ก็ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเธอโอ้โห
ทำไมอ่ะก็จูบไง เฮ้ยรู้สึกมีเสน่ห์มากเลยเธอ
รู้สึก แปลก
รู้สึกแปลกๆเหรอเธอรู้สึกยังไงอ่ะ
ๆร่างกายเหมือนมีไฟวิ่งในตัวเลย
เดี๋ยวนะ เราจะปั๊มลูกแข่งข้างบ้านใช่ไหม เราทำไม่เห็นเสียงดังเลยเห็นปะ ไม่มีเสียงดังไม่ได้รบกวนเขาเลย
อืม เสียงเบามากเลยแต่ดูอีป้าข้างห้องนั่น
ที่รักเขาหิวแล้วว่าเธอทำอาหารให้เขากินได้เปล่า
ได้นะเขาทำทาโก้ปลาเก่งมาก
เฮ้ย เขาเหม็นเหม็นน่ะ
ฮะ
เขารู้สึกเหม็นเหม็น ทำอะไรอ่ะ
อืม หั่นผักไหม
นี่เขาก็ช่วยเธอทำด้วย นี่ไงอันนี้
เธอทำอะไรอ่ะ
ก็เหมือนเป็นผักปะมะเขือเทศไหมอ่ะ
น่าจะใช่
เขาก็ไม่รู้อ่ะ ทาโก้ใส่มะเขือเทศปะ
ใส่ครับ
อ่ะเธอทำเสร็จแล้ว
ใช่นี่ไง
มากินด้วย
อ่ะ เธอหยิบมาสิจานนึง
แต่เขาขอเปลี่ยนชุดก่อนนิดนึงนะ
อืม อือหือ
โอเค อ่ะ กินก่อนดีกว่า งานลาลิสเนี่ยก็ cast เกมนะคะ เคเคก็เหมือนกันเป็นสตรีมเมอร์แบบยูทูบเบอร์ <laughs> มาทำงานด้วยกัน
Uksapa.
เธอว่าเขาจะหาเงินได้ยังไงเธอลองเล่น TheSims ปะ
เล่นเล่น
<laughs> เล่นเป็นไหมเนี่ย
เป็นซี่
โอ้โห กดรัวขนาดนี้เลย
อ่า
ใครไม่รู้โทรมา อ่ะฉันเห็นนะว่าอาทิตย์ที่แล้วนายทำอะไรอยู่ฉันน่ะอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นทุกอย่างเลยด้วย นายกำลังตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะเค
อืม
มีผู้ชายโทรหาเธอ
ใครอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นคนแปลกหน้าเขาบอกว่าเห็นว่าเธออะ ทำอะไรบางอย่างนอกใจเขาใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะ
เนี่ ยคนเนี้ยมาโทรมาบอกว่าเนี่ยเธอกำลังตกที่นั่งลำบากแล้วว่าเนี่ยเธออ่านดิ
งั้น ลอง คุยกับมันได้ไหมอ่ะเขาอยากรู้มันคือเหตุการณ์อะไรอ่ะ
โอเคอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี่ใครอ่ะ
ใช่
เอ้า คุณโดนแกงแล้ว
ป้าข้างห้องใช่ไหม เขาอยากกินกาแฟอะที่อยากทำมาให้เขาหน่อยสิ
โอ้ใช้งานเขาอีกแล้วเขาไปชงให้
นิดนึงเอง
เออ เราต้องซ่อมมันเองอะเธอไม่มีเงินที่จะเอาไป ซื้อใหม่หรอกต้อง100อะต้องประหยัดเงินอะ เคเคมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 1,200 คน
ผมได้ต้อง14 ดอล
<laughs> วันก่อนได้2
อืม
เฮ้ยตอนนี้เธอมี 2,000 คนแล้วที่ตามเธออะเคเขาอยากอ้วกอะ
เธอเข้ามาทำไม
เขา
โอ้โห
เค
เธอเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะจู่ๆเขาก็เหม็นน่ะ อุ้ยดูดิ
เหม็นทุกอย่างเลยเหรอ โอเค
ฮะ
ดีใจ ฮะเธอท้อง
เค เราไม่ได้ป้องกันเหรอ
อืมเขาไม่ได้ป้องกันนะเธอ
Haduna. Walla K.
Nubu?
Nubu.
ตอนนั้นน่ะ
ตายละ เราจะมีเงินเลี้ยงลูกได้ยังไงในเมื่อเรามี5,000น่ะ ค่าเทอมมันไม่พอจ่ายหรอกนะ เข้ามาได้ยังไงอะ
เธอไปไล่มันหน่อยสิ
เดี๋ยวนะจู่ๆก็เข้ามาเฉยเลยอะ
Lori. Yeah. Yalik?
ไล่ออกไปได้ไหม ออกไปหน่อยค่ะ
ไล่
ไม่ได้เชิญนะ อ่ะนางออกไปแล้ว เธอรู้ป่ะเมื่อกี้ซิมเขาไล่
Suba. Ah.
ไปเองโดยที่เขาไม่ได้สั่งคำสั่งเลยนะ
ช่วยลุกหน่อยได้ไหมครับ
Sula.
เธอบอกป้าให้ลุกหน่อยได้ไหมอ่ะ
Arabretze.
ป้าเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงนี่เป็นห้องทำงานของแฟนลาลิสนะ
Yahweh
Uh-huh.
ฉันไม่สนหรอกอย่า
เขารู้สึกไม่โอเคอ่ะ
Amush
ฉันไม่สนหรอกฉันไม่สนหรอกฉันหน้าด้านนะฉันจะ
เธอ เธอ
ทำยังไงดีเธอ
ไล่มันหน่อย
ไล่ไล่ไล่
เขาไม่ไหวแล้วไล่แบบโมโหเลยหยาบคายใส่เลย
โอเคให้เธอตะคอกใส่นะ แล้วก็
เอาสุดไปเลย
Bepso,
โอ้ย
Gorg.
หยาบคายใส่
เธอเนี่ย
เอาแล้วเธอเขาให้ของขวัญทำไมอ่ะ
ไม่เธอให้อะไรรู้ปะ
เออนี่ไง อืม
มันคิ้วขี้อ่ะ
อืม <laughs>
เธอแกล้งมันเห็นไหม
เออ
เธอ
วิ
ดูท้องเขาสิ
เธอท้องเธอเริ่มใหญ่แล้ว
หืม
Hula.
น่าสิ
แสดงว่า
Monacero.
ลูกเราต้องน่ารักแน่ๆเลย
ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ
Ah, Trixnebe Hibini.
ใช่
Weasel
เธอควรใส่ชุดโอเค
โอเค ใส่ชุดคลุมท้องเคเคเธอพาเขามาที่สปาเหรอ
เธอจะได้สบายตัวไง
เขาก็อยากนวดนะแต่ว่าเขาตั้งครรภ์อยู่นะสิจะนวดได้หรือเปล่าเนี่ย แค่เป็นไงบ้างเนี่ย
So.
เขานวดเจ็บมากเลยเธอ ไม่สบายตัวเลย
เขาไม่เคยนวดหรือเปล่า
งั้นให้คนนี้ทำเล็บให้ไหม
ได้โอเค
งั้นเธอมาแทนเขามา
มีให้เลือกหลายลายเลยอ่ะ ดูดิ
เธอชอบสีอะไรนะ
อันนี้แบบมันมี แบบสั้นแล้วก็แบบยาวด้วย เฮ้ย เขาอยากทำแบบนี้อันนี้เป็นรูปทรงอะไรวะ เอาสี งั้นเธอนั่งรอเขาตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
Goga.
นี่ไงเธอมีจะไฟเล็บด้วยเฮ้ยเขาชอบมากเลยอ่ะ
ที่นี่บริการบริการเขาบริการดีนะเธอ
โอเค เนี่ยเธอหึงมันขึ้นว่ารู้สึกหึงรู้สึกหึง ถ้าหึงที่แบบ มีผู้หญิงทำเล็บให้เขาเหรอเคเค
ไม่น่าใช่นะ
มันขึ้นจริงๆว่าเธอหึงเมื่อกี้สองอันอ่ะ
Bobay. Badish.
เธอมั่วแล้ว
จริงมันขึ้นจริงๆเขาทำเล็บต่อดีกว่า
Dag.
นี่เขาให้พนักงานทาเล็บให้อ่ะเขาเลือกสีดำเหรอ เดี๋ยวเธอดูนะมันจะมหัศจรรย์มากเลยตอนนี้เขาไม่มีเล็บเธอเห็นปะ แล้วเดี๋ยวเธอจะดูเล็บเขา เนี่ยมันอัปเดตใหม่มากับภาคสปาเดย์อ่ะมันทำเล็บได้ แต่เขาจะสวย อ่ะชอบไหมคะคุณผู้หญิง โอเคทำอีกฝั่งนี้
Rinshu.
มันทำเล็บเท้าได้ด้วยแหละเธอ เธอทำเล็บเท้าปะ
Dad.
อยากทำไหม
เธออยากทำไหมอ่ะ
ไปเขาจะทำให้เธอ การเรียนโยคะจะเริ่มในอีก 30 นาที เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเรียนโยคะกันด้วย เคเอาทำสีอะไร เล็บเท้า สีขาวหรือสีดำ
เอาสีดำดีกว่า
เอาสีดำโอเค
Yalanim.
ไหนเล็บเขาอะ
Osha.
ไหนอะโอ้ย เล็บสวยมากเลยดูดิ สีสวยมาก ไม่ใช่มอสนะ อันนี้มาจากภาคสปาเดย์เลยนะคะ
อยากเล่นโยคะแล้ว
ใช่ แต่เขาเล่นได้แค่ไม่กี่ท่า เพราะว่าเขาตั้งครรภ์อยู่เธอต้องมาเล่น
อ่า อ่า ท่าที่หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเขาช่วยโพส นี่ อันนี้เป็นท่าทักทาย
ท่าที่สองอ่ะ
อ้าว เล่นท่าเดียวอ่ะ เธอต้องไปเรียนนะเนี่ย
อ๋อ
น่าจะไม่มี
ไม่ได้เรื่องเลย
ประสบการณ์แน่เลย
ไปเปลี่ยนชุดสิ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนว่าแต่มีผู้ชายคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยเขามาร์กหน้ามา
อืม
<laughs> ไม่เอา เขาไม่กล้าเปลี่ยนมีคนอื่นอยู่ด้วย เธอเห็นป่ะเขามาร์กหน้ามา
ไหนครับ โอ้
<laughs> ดูดิ
หน้าเต็มเหมือนจูออเลยนะ
เขามาร์กหน้า ไม่หรอก
โอ้แล้วดูคนนวดแต่ละคน
ก็เป็นคุณยายไง
โอ้โหไม่ไหวจริง
อ่ะนี่เธอก็ไปมาร์กหน้ามาเหมือนกัน
ๆก็เขาอยากให้หน้าตาเขาดีไง
นี่เธอให้คุณยายนวดให้ ส่วนใหญ่แล้วคนนวดก็ต้องเป็นคนสูงอายุแหละ เพราะเขาแบบว่า ชำนาญไง
ทำนานไม่ว่าทำแรงอะดิ
ฟินไหม
อ่าอ่ะ
เจ็บปะ
ป้าทำเบาๆหนะครับ
โอ้โหที่กับเบาสุดมือแล้วนะ หลาน
ขอเบากว่านี้นิดนึงได้ไหมครับ
โอ้เธอนี่ก็เบาแล้วน่ะ โอ๊ยเช เธอตด
อ๋อป้านิดนึงนิดนึง
เค
แบ่งปัน <laughs> แบ่งปันนะ
เธอตดป้าไปด้วยให้เลย เอ๊ะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ ยังไม่จบ มาแล้วค่ะ กิจกรรมแจกของรางวัลจาก The Sims นะคะ รอบนี้เป็นกิจกรรม Your Sims City Life นะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ โพสต์ภาพ screenshot ที่ตัวเองสร้างนะคะ ในธีม Your Sims City Life นะคะ โดยที่โพสต์ภาพหรือว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ย แสดงให้เห็นถึงการเอาตัวรอดนะคะ ในการใช้ชีวิตในเมือง พร้อมเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆเนาะแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก TS4 l i n e จัง แล้วก็แฮชแท็ก The Sims 4 Challenge TH แฮชแท็กชีวิตเมืองของชาวซิม เพื่อนๆสามารถส่งผลงานของตัวเองได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเข้าไปที่เพจลินเดเลนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมนะคะ ที่พี่ลินปักหมุดไว้ หรือว่าช่องทางที่ 2 นะคะเพื่อนๆสามารถโพสต์ลง IG หรือว่า Facebook ของตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กข้างต้นด้วยนะคะ ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะสำหรับรางวัลผู้ชนะ 15 ท่านแรกเนี่ย จะได้รับเป็นกระเป๋าผ้า The Sims 4 นะคะ น่ารักมากแบบนี้เลย พี่หนึ่งก็มีส่วน 10 ท่านต่อไปนะคะ ก็จะได้รับภาคเสริมนี้ค่ะ เป็นภาคเสริมคิดนะคะ ก็เป็นของแต่งบ้านนะคะ แบบในอพาร์ตเมนต์ของ Liz K เลยสำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะพี่หนึ่งก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปข้างล่างนี้เนาะเหมือนกับกิจกรรมที่เราจัดมาแต่ละเดือนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย